สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวแปลกๆของญี่ปุ่น ที่เป็นที่เลื่องลือกันถึงความน่ากลัว ความสยอง จนกลายเป็นเรื่องเล่าตำนาน ที่ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปในห้องน้ำตามลำพังอีกเลย นั่นก็คือ อากามันโตะ บุคคลปริศนาในชุดผ้าคลุมสีแดง เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปชมกันได้เลยครับ อากามันโตะเป็นตำนานเรื่องราวความสยองในห้องน้ำสาธารณะ หรือโรงเรียนของญี่ปุ่น ที่มีการกล่าวถึงบุคคลปริศนาในชุดสีแดงในหลายเวอร์ชั่นอย่างมาก มันจะคอยปรากฏตัวในยามวิกาลหรือยามที่มีใครก็ตามอยู่เพียงลำพัง หากใครนั่งอยู่ตรงชักโครกไม่ยอมลุกออกไปไหน เสียงของอากามันโตะจะค่อยๆดังออกมาผ่านช่องประตู หรือกำแพงที่กั้นเอาไว้ เขาจะเอ่ยปากถามอย่างเย็นเยียบว่า คุณต้องการกระดาษชำระสีอะไร ระหว่างสีแดงกับสีฟ้า หากคุณตอบว่ากระดาษสีแดง อากามันโตะจะปรากฏตัวต่อหน้าคุณและใช้มีดฟันคุณ หั่นคุณเป็นชิ้นๆอย่างน่าสยดสยอง จนทำให้เสื้อผ้าของคุณแปดเปื้อนไปด้วยเลือดของคุณเอง แต่ถ้าหากว่าเลือกเป็นสีฟ้า อากามันโตะจะใช้วิธีรัดคอจนร่างของคุณซีดเผือด เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินคล้ำจนตายนั่นเอง หรือที่โหดไปกว่านั้นก็คือ การลากลงไปในชักโครกก็ได้ครับ อากามันโตะเป็นเรื่องราวที่ล่ำลือกันแพร่หลายในหมู่เด็กๆและวัยรุ่น ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพราะมีการเล่าแต่งเติมจนทำให้ดูน่ากลัว ในแต่ละท้องถิ่นกันไปครับ อย่างเช่น เรื่องเล่าของหญิงตำรวจคนหนึ่ง ที่ถูกเรียกตัวให้ไปตรวจสอบห้องน้ำของโรงเรียน เนื่องจากว่าได้รับแจ้งว่ามีเสียงแปลกๆ ปรากฏอยู่ในห้องน้ำหญิง เมื่อตำรวจหญิงคนนั้นเข้าไป จู่ๆก็มีเสียงนิรนามดังขึ้น และถามเธออย่างกระทันหันว่า เธอสนใจใส่เสื้อสีแดงหรือไม่ ตำรวจหญิงคนนั้นเผลอตอบไปอย่างไม่รู้ตัวว่าใช่ทำให้เธอถูกอากามันโตะตัดหัวเธอจนร่างชโลมไปด้วยเลือดแดงฉาน ส่วนอีกตำนานก็บอกว่า เธอถูกถลกหนังจนเห็นเนื้อในสีแดงฉานเช่นกัน การพบเจอกับอากามันโตะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครทราบได้ว่าจะเจอได้ตอนไหน และมันเป็นผีหรือคนโรคจิตกันแน่ แต่ที่แน่ๆ ถ้าหากใครที่อยากจะรอดจากเหตุการณ์แปลกๆนี้ ก็จะต้องควบคุมสติไม่ขออะไรจากพวกมัน แล้วเสียงของพวกมันก็จะหายไปในที่สุดครับ